ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ใช้รถไฟฟ้า BYD นะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่ใช้รถไฟฟ้าแบบนี้ก็จะมีการต่ออินเทอร์เน็ตบนรถ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นกล่อง Android Box แบบนี้ Pocket Wi-Fi นะครับหรือไม่บางคนอาจจะใช้อินเทอร์เน็ตแชร์ hotspot จากมือถือแบบนี้นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์อะไรแล้วแต่ครับหัวใจสำคัญที่สุดของการต่ออินเทอร์เน็ตนั่นก็คือซิมการ์ด และซิมการ์ดที่ผมใช้ก็คือซิม dtac Turbo X100 เหตุผลที่ผมใช้ซิมตัวนี้เพราะว่าให้ความเร็วถึง 100 เมกใช้ได้ถึง 60 กิกต่อเดือน เพราะว่าเวลาที่ผมรอชาร์จรถนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยผมสามารถดูซีรีส์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเน็ตหมด เพราะว่าปริมาณเน็ตที่ศูนย์ให้มาเนี่ยบนรถเราเนี่ยมีได้แค่ 2 กิก แต่ถ้าได้ตัวนี้ไปเนี่ยตอบโจทย์เลยเพราะว่าได้ถึงเดือนละ 60 กิกสำหรับผมอ่ะผมเอามาใส่กล่อง Android แบบนี้ครับ เพราะว่าข้อดีเลยคือนอกจากอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยกล่องแบบนี้ยังทำให้ผมเนี่ยสามารถโทรเข้าโทรออกได้ด้วย หรือบางคนอาจจะใช้ Pocket Wi-Fi แบบนี้นะครับ ข้อดีก็คือนอกจากที่จะแชร์สัญญาณเน็ตเนี่ยบนรถแล้วเนี่ยยังสามารถแชร์อินเทอร์เน็ตให้กับเพื่อนๆบนรถได้ด้วย แต่ถ้าใครที่ว่าไม่อยากจ่ายเพิ่มจริงๆ เราก็มีวิธีครับก็ใช้มือถือเราเนี่ยแหละใส่ไปอีกซิมหนึ่งเอาซิมเทพใส่ไปเลย เพื่อที่จะได้แชร์เน็ตได้โดยไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ซึ่งไงก็คุ้มอยู่ดีครับเพราะว่าราคาเนี่ยแค่ 1,190 บาทต่อปีนะครับฟังอีกทางนึงไม่ได้พูดผิดนะครับ 1,190 บาทต่อปี ตกเดือนละ100กว่าบาทเท่านั้นไม่ต้องต่อโปรไม่ต้องเติมเงิน และถ้าสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนในกลุ่ม BYD ด้วยนะครับเพียงแค่ซื้อผ่านคลิปนี้ครับก็รับไปเลยส่วนลด 100 บาทสำหรับซิม dtac Turbo X100 แล้วก็อย่าลืมนะครับนึกถึง IT นึกถึง A LOT TECH